สวัสดีจ้า มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูคลีบปลาวาฬเขาออกดอกยาวขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ น่าจะสุดแล้วมั้งคะ เพราะว่า ยาวกว่าใบปกติของเขา ลักษณะดอกของเขา จะมีก้านช่อดอกที่ยาว แล้วก็มีดอกขึ้นบริเวณก้านช่อดอกค่ะ เวียนกันขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงปลายยอดดอก เป็นดอกเล็กๆ เวียนไป ดอกไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยนานๆออกดอกทีแม่อิ๋วก็เลยถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนแรกแม่อิ๋วถ่ายแล้ว แต่ว่าดอกเขายัง ยังไม่โตเต็มที่ ตอนนี้เขาโตเต็มที่แล้ว เพราะว่าสูงกว่าใบ ใบคลีบปลาวาฬจะแข็งมากนะคะ เป็นพืชทนแล้งได้ดี ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะเป็นไม้ประดับแล้วก็ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ สำหรับคลีบปลาวาฬ ถือว่าเป็นไม้มงคลด้วย ออกดอกแล้ว อาจจะทำให้โชคดีเป็นความเชื่อนะคะ ลักษณะใบหนา ใบสีเขียวผสมกับสีเขียวอมเทาค่ะ ลักษณะใบนี้เขาจะเป็นร่องนะคะ เป็นร่อง แข็งเหยียดออกไม่ได้ มีดอกเดียวเองค่ะ ตั้งแต่แม่อิ๋วปลูกมาก็ ต้นนี้กระถางนี้แหละค่ะ ที่เขาเพิ่งออกดอก ก็รอมานาน ก่อนที่เขาจะเหี่ยว ก็เลยถ่ายคลิปลงมาให้ดูอีกนะคะ ดอกออกจากลำต้นใต้ดินนะคะ เป็นก้านช่อดอกที่ยาวขึ้นมาเลย แล้วก็มีดอกเล็กๆ เกิดขึ้นบริเวณก้านช่อดอกค่ะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ